ครับผมทนายเดชานะครับ วันนี้ผมมาบรรยายกฎหมายให้กับสถาบันการเงิน ก็อยากจะฝากเตือนนักลงทุนนะฮะโดยเฉพาะนักลงทุนรายย่อย พี่น้องประชาชนที่อยากจะได้ผลตอบแทน นะอะไรที่นอกจากการฝากเงิน นะครับ อย่าไปหลงเชื่อพวกพิธีกรนักแสดงผู้ประกาศข่าวหรือดาราดัง ๆ ที่ชักชวนร่วมลงทุนเพียงอย่างเดียวนะครับ กรณีพิงกี้เนี่ยนะกรณีแชร์ Forex สาม ดี นี่ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าเราไม่ควรไปหลงเชื่อพวก นักแสดงดาราหรือคนในวงการบันเทิงนะครับ เพียงอย่างเดียวนะฮะการจะลงทุนนะครับ พี่น้องประชาชนต้องสนใจรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการลงทุน หาข้อมูลให้ละเอียดก่อน ปรึกษาผู้รู้นะครับ แล้วก็อยากจะฝากเตือนนะครับ ไม่มีการลงทุนใดที่ได้ผลประโยชน์ตอบแทนที่เกินจริง นะหรือเหลือเชื่อนะครับ ลงทุนวันนี้ได้ดอกเบี้ยร้อยละหกสิบนะหรือรวยเร็วอะไรไม่มีนะครับ นั่นคือมิจฉาชีพทั้งนั้นครับ นะฮะ ท่านใดที่มีเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนก็สามารถสอบถามมาที่ เพจทนายคลายทุกข์ได้นะครับ ก็เตือนกันไว้แค่นี้นะครับ เห็นว่าคำเตือนมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ